ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dr.Zengamulet นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมีด 5 นิ้วนะครับ มีดวัดวาระปกติปี 2561 เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะพูดถึงลายอะไรในวันนี้นะครับ ผมพูดถึงไปแล้วนะครับ ในส่วนของ ที่เป็นลายเสมาครึ่งใบ แล้วก็เสมาเต็มใบนะครับ ทีนี้มาชมกันในส่วนของลายถัดมานะครับ จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับที่ถือว่าค่อนข้างเป็นลายที่สวยงามและนิยมนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน มีดแบบนี้นะครับที่ผมให้ชมณ ขณะนี้นะครับ เป็นมีดวัดวาระปกตินะครับ เป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับทำจากกระดูกวัวฟอกขาวนะครับ หลายๆคน บอกว่า มีการเข้าใจผิดนะครับ ว่าเป็นกระดูกช้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ไม่มีกระดูกช้างนะครับ แล้วก็เล่มนี้พิเศษนะครับ มะ อะอุแบบนี้เป็นรอยจานนะครับ ใช้หมึกจานของหลวงพ่อนะครับ มีดนะครับเป็นนะครับแหมไม่ได้ยกคิ้วนะครับแหมไม่ยกคิ้วตรงนี้คือจะเรียบๆนะครับอันนี้คือด้ามกระดูกฝักกระดูก เดี๋ยวมาดูลายด้านในกันนะครับ ในส่วนของลาย ลายแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าลายกรงจักรนารายณ์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ฮะตรงนี้ฮะ นะครับ เดี๋ยวมาซูมดูกันนะครับ นี่เลยนะครับ ลายกรงจักรนารายณ์ตรงนี้เป็นยันกระบองนะครับ มานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะต่อคำว่าหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน 2561 ซึ่ง ลายกงจักรนารายณ์เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นลายที่ค่อนข้างมีเสน่ห์สำหรับส่วนตัวผมมองว่า มีด 5 นิ้วเนี่ยถ้าตอกลายกงจักรนารายณ์เนี่ยเห็นไหมฮะ จะเต็มใบเกิดความ balance สวยงาม เกิดความสมดุลนะครับ ค่อนข้างชัดเจนสวยงามนะครับ แบบนี้ นะครับ ปัจจุบันแบบนี้หายากแล้วนะครับ มีดที่เป็นด้ามกระดูกฝักกระดูก นะครับและที่สำคัญ จะมีการต่อโค้ดอยู่ตรงนี้ฮะนี่ครับ ตรงนี้คือ พัด97เดี๋ยวมาซูมดูกันนะครับ ในหลายคลิปนะครับ ผมก็ให้ชมในส่วนของโค้ดนะครับ ฉะนั้นนะครับให้ ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ศึกษานะครับ ก่อนที่จะบูชาด้วยนะครับนะครับ แบบนี้นะครับ โค้ด แท้ๆนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ปัจจุบันก็เริ่มเห็นนะครับ ในส่วนของมีดที่โค้ดแปลกๆเนี่ยเริ่มมีมาละนะครับ ก็เป็นเสน่ห์นะครับของเขาเรียกว่าวัตถุมงคลนะครับ ก็จะต้องมีที่มันไม่ดีบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าแบบนี้ชัดเจนลายต่อคมชัดนะครับ แบบนี้ นะฮะ นี่นะครับลายตอกลึกคมชัดแบบนี้ นะครับถือว่าเป็นเสน่ห์ของมีดถือว่าเป็นมีดยุคเก่าแล้วนะครับยุคต้นๆก่อนที่ นะครับหลวงพ่อจะมีชื่อเสียงมากๆเลยปี61นี่ก็ถือว่าหลวงพ่อยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากนะครับปี60 61นะอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับก็เลยเป็นที่น่าเก็บสะสมนะครับแบบนี้คือ ลายในส่วนของลายกรงจักรนารายณ์นะครับ นะครับแล้วก็ผม นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับในส่วนของมีดวัดวาระปกติ นะครับ ปี 2561 ลายกรงจักรนารายณ์นะครับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ